โอ้ยคุณนาย คุณนายมาซื้ออะไรเหรอคะ
ซื้อของค่ะ
ซื้อของเหรอคะ ว้าว กระเป๋าคุณนายสวยจังเลย ใบละกี่หมื่นคะเนี่ย
10 บาทค่ะ
<chuckles> 10 บาท ใบละ10 หมื่นเหรอคะ ใบละแสนเหรอคะ
ไม่ มันไม่ใช่10 บาทนะ เงินอะเงินของข้าน่ะ เป็น10 บาท กระเป๋าข้าเป็น500 บาท
โอ้กระเป๋ามูลค่า500 บาทเลยเหรอคะคุณนาย
ไม่แพงด้วยนะอันเนี้ย
ไม่แพงด้วยไหนหันหน้ามาสิคะคุณนาย ว้าวกระเป๋าน่ารักจังเลย คุณนายก็น่ารัก คุณนายก็สวย คุณนายจะช้อปปิ้งอะไรดีคะ
มาเอา
อันนี้เรามีของ
มารูดบัตร
เออเอาบัตรเครดิตมาซื้อเหรอคะ อันนี้ถังขยะทองคำนะคะเนี่ย
แล้วก็เอาด้วยนะคะ
ใบละ อันนี้ใบละแสนนะคะ เอาไหมคะคุณนาย
มี รูดบัตรพอดีด้วย
ไหนเอาบัตรเครดิตมารูดค่ะคุณนาย
ยังไงบัตรเครดิต
ว้าวไหนไหนดูไหนแม่ค้าดูบัตรเครดิตหน่อยค่ะ ว้าว คุณนายทันสมัยจังเลยมีบัตรเครดิตด้วยไฮโซมากเลยค่ะเอาตุ้มหูหนักเหรอคะ <chuckles> เอาเหน็บหูเหรอคะคุณนาย ตุ้มหูคุณนายเป็นลูกตุ้มเลยนะคะ
มัน
ใหญ่มากเลยค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยตุ้มหูทองคำเหรอคะ
ใช่
หนักข้างละล้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โฮป๊าดระวังหูขาดนะคะคุณนาย
ไม่
<chuckles> คุณนายรูดบัตรเลยค่ะ อันนี้เครื่องรูดบัตรนะคะคุณนายค่ะรูดบัตรเลยค่ะรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะคะ
ปื๊ด
รูดอีกเลยค่ะ
ปื๊ ด
<chuckles> ค่าของคุณนาย300,000ค่ะ อันนี้
คุณนายใส่บัตรก่อน
คุณนายเก็บบัตรเหรอคะไหนกระเป๋าคุณนายมีอะไรบ้างคะในนั้นดูหน่อยนะคะ
นี่ มีเยอะด้วย
มีอะไรบ้างไหนแม่ค้าดูหน่อยอ้าย เก็บขึ้นมาให้แม่ค้าหน่อยค่ะ <laughs> ไหนคะไหน ดูข้างในก่อนทรัพย์สินคุณนาย ว้าว มีเงินเยอะเลย มีลูกเต๋าคุณนายเอาไปทำอะไรคะลูกเต๋าเนี่ย
อ้าว
<chuckles>
ก็เอาไปเล่นที่บ้าน
โอ้เงินเยอะแยะเลย <chuckles>
แม่
แม่ค้า
ให้
อะไร
แม่ค้าขายเงินหน่อยนะแม่ค้าก็ขายที่รูดบัตรด้วยนะคะ
ได้ค่ะ โอ้ยเยอะแยะเลยมีเงินเยอะ เอารูดบัตรจ่ายค่าของเสร็จแล้วไม่ต้องเทออกมาแล้วค่ะคุณนาย
ก็เอาเถอะ เฮ้
โอ้พกอาวุธด้วยเหรอคะคุณนาย
ใช่
พกมีดแครอทด้วยน่ากลัวจังเลยโจรมันเยอะเหรอคะ
ใช่
อ่ะ
เอาวันนี้พัก
คุณนายจะซื้ออะไรรีบเอารีบกลับค่ะรีบกลับค่ะเดี๋ยวตำรวจมาค่ะคุณนาย
ไม่ ตำรวจไม่มา
<chuckles> เหรอหนักหูไหมคะคุณนาย
ไม่
ปิดร้านก่อนนะ
ไม่
เดี๋ยวคุณนายเข้ามาช็อปใหม่นะ
โอเค
กิ๊บคุณนายก็สวยดีอ่ะ กิ๊บเก๋จังเลยค่ะคุณนายอ้าว
อุ้ยยาขาย
อ๋อขายเหรอ
จ่ายตัง
คุณนายมาซื้อของทีนี้จะซื้อแล้วมาขายต่อให้แม่ค้าเหรอคะ
จัดให้
โอ้จัดร้านใหญ่เลยจัดไปค่ะแค่นี้ก่อนนะแม่ค้าจะปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
ขายเลยขายเลย
โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ต้องตาด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์
กดแชร์
โอเคไหม บ๊ายบายหน่อยค่ะคุณนาย หนักหูไหมคะ
ไม่